สวัสดีครับวันนี้ผมดินจากโฟลน้ำครับพามาชมรถ Porsche Taycan นะครับซึ่งคันนี้เป็นสีที่เรียกว่า Coffee Beige นะครับอย่างที่ทราบกันนะครับคันนี้คือตอนที่เป็นสมัยคอนเซปต์เนี่ยจะเรียกว่าตัวนี้ว่า Mission E นะครับ ตัว Taycan นะครับตัว base เนี่ยที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดนะครับก็คือตัวขับ 2 ที่เป็นขับหลังนะครับโดยที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เปิดตัวจะเป็นตัวขับ 4 นะครับขับ 2 นี่จะออกมาทีหลังโดยขับ 2 นี่จะมีแรงม้าอยู่ที่ 326 แรงม้านะครับอันนี้เป็นตัวที่เป็น base ของตัวแรงม้าเบื้องต้นนะครับถ้าเป็นโหมด launch ออกตัวแรงๆเนี่ยจะได้ถึง 408 แรงม้านะครับทำเวลา0ถึง100 ได้ที่ 5.4 วินาทีครับโดยรุ่นพี่หรือตัวขับ4เนี่ยขับ 4 ก็คือตัว 4S นะครับจะเป็น0ถึง100เนี่ยจะทำแรงม้าลดลงมาได้เหลือแค่ 4 วินาทีเท่านั้นครับผม Taycan คันนี้นะครับส่งรถมาให้เราโดยที่เห็นแปลกตาเลยก็คือล้อแม็กตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นของ BC Forged รหัส EH175 นะครับโดยตัวนี้เป็นขนาด 19 นิ้วเพื่อที่ลูกค้านี่ต้องการใช้ยางเดิมที่ติดรถมานะครับแล้วก็อันนี้ที่ใส่ฝา Porsche แท้ๆได้เนี่ยก็คือเราสั่งออปชั่นพิเศษเพื่อให้ใส่ฝาเดิมเข้าไปได้นะโดยอันนี้ก็เบิกมาเพิ่มเป็นฝา Porsche แท้ที่เป็นพื้นดำเงาเพื่อให้เข้ากับตัวล้อที่เราสั่งมาครับ BC Forged ตัวนี้นะครับเป็นขนาดหน้ากว้างหน้า 9 นะครับแล้วก็หลัง 10 ครึ่งข้างหลังก็จะมีความ concave มากกว่านะครับด้านหลังจะเห็นเลยว่ามันงุ้มเข้าไปนะครับโดยตัวนี้ก่อนที่เราจะใส่ล้อเข้าไปนะครับเราได้ทำการชั่งน้ำหนักล้อเดิมเนี่ยอันนี้ขนาด 19 นะครับล้อเดิมข้างหน้าเนี่ยหนัก 12 กิโลนะครับต่อ 1 วง ส่วนข้างหลังเนี่ยหนัก 13.4 กิโลสำหรับล้อนี้พอดีวันนั้นที่หน้าร้านเรายุ่งนิดนึงเราเลยไม่ได้ชั่งแต่ว่าเราเคยมีชั่งน้ำหนักของตัว BC อื่นๆมาแล้วนะครับขนาด 20 นิ้วเนี่ยเรายังเคยชั่งได้แค่ 9 กิโลพอดีเลยครับ 9.0 กิโลเท่ากับว่าล้อ 20 นิ้วเนี่ยก็ยังเบากว่าตัว 19 นิ้วของเดิมเนี่ยเบากว่าล้อเดิมไป 3-3.5 กิโลเลยนะครับแต่ถ้าเราชั่งตัวนี้จริงๆ 19 นิ้วเนี่ยผมมั่นใจว่ามันน้ำหนักจะต้องเบากว่า 9 กิโลอย่างแน่นอนครับผม เอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งของ Taycan ที่รับรองว่าคนจะต้องชอบแน่นอนนะครับเป็นฟังก์ชันที่เท่มากๆก็คือการที่จะเปิดแผงในการ ชาร์จไฟนั่นเองซึ่งทำโดยการแค่สไลด์มือแบบนี้ครับผมมันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันสไลด์ปิดนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เท่มากๆซึ่งถ้าเป็นของ Audi e-tron นะครับจะมีฝาคล้ายๆอย่างนี้แต่จะไม่มีการที่สไลด์ตรงนี้ได้นะครับจะเป็นการเปิดแบบธรรมดา จุดเด่นของ Porsche Generation ใหม่ๆนะครับเริ่มตั้งแต่พวก 992 แล้วก็ Taycan นี่ก็คือมือจับประตูนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเรากดเปิดประตูปุ๊บมันก็จะเปิดมาเพื่อให้เราเอามือสอดเปิดประตูได้นะครับอย่างสวยงามแล้วก็ Taycan นี่ก็จะเป็นหนึ่งในรถคูเป้นะสังเกตก็จะไม่มีเฟรมกระจกแบบนี้นะครับทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยครับผมนี่ ตอนนี้เราอยู่ข้างในของ Porsche Taycan แล้วนะครับ ข้างในก็จะได้เป็นระบบ Infotainment แบบรุ่นใหม่ Generation ใหม่สุดๆ ของ Porsche ปัจจุบันนะครับ พวงมาลัยนี่จะคล้ายๆของพวก 992 นะครับ แต่จอตรงนี้ก็คือใหม่หมดเลยไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะครับ ตรงกลางแล้วก็ตรงข้างหน้านะครับ โดยตรงนี้ที่ผมว่าเจ๋งมากๆเลยก็คือนี่พวกปรับโช้คอะไรมันจะอยู่บนนี้แทนนะครับ กดโช้คปรับไฟหน้านะครับ ตรงนี้จะไม่มีปุ่มที่ไว้หมุนเปิดไฟนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้ที่เป็นกด auto กดไฟสูงอะไรได้นะครับ ครั้งแรกที่ผมเข้ามาใน Taycan ครั้งแรกเลยเนี่ยผมหาเกียร์ไม่เจอครับ หาอยู่นานมาก สรุปแล้วมันมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างซ้าย ซึ่งโหเกียร์ตัวนี้จะเป็นหน้าตาคล้ายๆของตัว 992 นะครับ จะเป็นสั้นๆ แล้วก็ดันขึ้นดันลง อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คืออย่างพวก Tesla เข้ามาเนี่ย เวลาสตาร์ทเนี่ย มันก็จะมีเสียงดังโดยปกติของรถไฮบริดนะก็จะมีเตือนให้เรารู้ว่าสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว แต่ของ Taycan นี่คือตอนเราอยู่ในเกียร์ P หรือ Park เนี่ยพวงมาลัยมันจะหนักครับไปไม่ได้ จนกว่าเราจะกดเข้ามาเกียร์ D เราถึงจะพวงมาลัยมันถึงจะเบานะก็เป็น safety อย่างหนึ่งด้วยที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังไม่ได้เข้าเกียร์นะครับ ด้านข้างเนี่ยตรงนี้ดูผ่านๆเนี่ยผมความรู้สึกมันจะเหมือนพวก 992 นะครับ แต่ตรงที่แตกต่างเลยคือผมว่าตรงกลาง ซึ่งเป็นพวกการปรับแอร์ต่างๆเนี่ย ซึ่งเวลาเรากดตรงนี้ก็จะมีการแบบเหมือนเป็น feedback เด้งมือกลับมาด้วยนะครับ เป็นเหมือนพวก Audi ที่เรากดแล้วมันจะเด้งๆมือแล้วก็มีเสียงนิดนึงนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นแบบปรับแอร์ปรับ วิทยุนี่ครับเปิดเสียงตรงนี้ได้นะครับ บวกลบตรงนี้ แล้วก็ตรงกลางนี้หน้าตาฟอนต์ต่างๆ มันจะคล้ายๆเหมือนของ 992 นะก็คือกดปรับพวกทริปต่างๆ พวกช่วงล่างนะครับ ซึ่งช่วงล่างจริงๆเรากดทางขวานี้ก็ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถปรับได้หมดเลยจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว หน้าจอรุ่นใหม่สุดที่ดูแล้วมีความชัดมากๆครับตัวนี้ โดยคันนี้นะครับก็จะมีออปชัน 4 Zone Climate นะครับ ก็คือสามารถปรับแอร์ด้านหลังแยกได้ด้วยกับข้างหน้านะครับ ปรับความเย็นพัดลมต่างๆ แยกได้เลยครับผม อันนี้นะครับถ้าเราหมุนโหมด Drive หรือตรงโหมดที่พวงมาลัยเนี่ย ก็สามารถปรับเป็นพวก normal sport sport plus ได้เหมือนกับตัวรถที่เป็นน้ำมันนะครับผม ผมมาลองนั่งข้างหลังของ Porsche Taycan คันนี้ดูนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็เนื่องจากมันเป็นรถคูเป้ที่slope หลังค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างหลังจะมีพื้นที่ข้างบนเนี่ยค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ headroom จะน้อยนิดนึง อันนี้ผมสูงประมาณ 170 ก็ยังเกือบจะชนแล้วครับ ถ้าคนที่สูงสัก 175 180 ผมว่าจะอึดอัดนิดนึงนะครับ ข้างหน้าถ้าเราปรับพื้นที่นั่งข้างหน้าโดยปกติเนี่ย ก็จะเหลือประมาณนี้ครับที่นั่งสำหรับผมผมยังถือว่าโอเคแต่ถ้านั่งระยะไกลก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ แล้วก็คนที่สูงกว่านี้อาจจะเข่าอาจจะใกล้กับตัวเบาะหน้านิดนึงครับผม อันนี้จะเป็นที่นั่งแบบ2บวก2นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหลุมไว้วางของนะครับ ตรงกลางเนี่ยสามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถนั่งตรงกลางได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นหลุมลงไป เดี๋ยวเรามาชมห้องเก็บของด้านหน้าของ Taycan กันดูนะว่าไซส์ขนาดนี้ที่เก็บของมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ก็ไม่มีด้วยนะครับ อันนี้เรากดที่รีโมทได้เลยครับผม แล้วก็เปิดเหมือนรถ Porsche ทั่วๆไปนะครับ มาดูกันนะครับ ที่จริงๆเนี่ยค่อนข้างเล็ก จริงๆอันเนี้ยเทียบกับตัว Carrera เนี่ยอันนี้เล็กกว่าด้วยนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกระบบไฟต่างๆเนี่ยที่อยู่ในนี้นะครับ ก็ใส่ได้พอสมควรครับ แต่ว่าถือว่าเล็กมากเลยเล็กกว่า Carrera อีกครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ยก็จะมี Active Spoiler เหมือนกับ ตัว Porsche รุ่นอื่นๆพวก Panamera หรืออะไรนะครับ ก็จะปรับตามความเร็วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันดูครับ ว่าใหญ่แค่ไหน Porsche รุ่นใหม่ก็จะมีไฟแบบเส้นยาวๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 992 อย่างที่เคยดูในคลิปเรา ก็ข้างหลังเนี่ยก็ที่พอสมควรครับ แต่ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากก็จริงๆ แล้วเนี่ยตัว Taycan เนี่ยไซส์เนี่ยจะสั้นกว่าพวก Panamera นะครับ แล้วก็มีความเตี้ยกว่า แต่ว่ามีความกว้างกว่าประมาณ 20 กว่ามิลนะครับ ก็ จะเป็นไซส์ที่compact มากกว่า Panamera ครับ ก็ของถือว่าโอเค แล้วก็สำหรับคนที่ชอบรถไฟฟ้า 100%นะครับ แล้วก็ ดูว่าที่เก็บของยังไม่ค่อยเยอะเนี่ย เดี๋ยว Porsche จริงๆ เมืองนอกเปิดตัวแล้ว คือเป็นรุ่น Taycan Turismo นะครับที่สามารถจะมีเหมือนเป็นแฮชแบ็กต่อมาเหมือนคล้ายตัวของ Panamera ที่ทำออกมาแล้วนะที่เป็น Gran Turismo ตัวนั้นก็จะทำให้พื้นที่ในการเก็บด้านท้ายเนี่ยเก็บของได้มากขึ้นครับ Taycan คันนี้นะครับนอกจากเปลี่ยนล้อ BC กับเราไปแล้วนะครับ ก็มีการติดฟิล์มของ MIDAS ด้วยทั้งตัวสีรถ Paint Protection Film นะครับแต่ตัวนี้เลือกเป็นของเกรดรองที่เรียกว่า Sentinel นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีความหนา 170 ไมครอน แต่ว่าอันนี้ให้ความใสมาก ๆ เลยนะครับ ประกัน 3 ปี ส่วนสีกระจกที่มองเห็นเป็นออกโทนสวยๆนี่นะครับ อันนี้เป็นตัว MIDAS Photochromic ฟิล์มกรองแสงตัวท็อปเลย ซึ่งเทียบกันมาแล้วหลายยี่ห้อตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นฟิล์มที่กันความร้อนเย็นที่สุดเลยครับ เทียบมาหลายตัวแล้ว ตัวนี้ก็เลือกเป็นแบบ 40%รอบคันครับ เน้นขับสบายตอนกลางคืนนะครับ ซึ่ง 40%ของ MIDAS ตัวนี้ถ้ามองผ่านๆเทียบกับหลายตัวเนี่ยสีจะมีความเข้มมากกว่านะ แต่ถ้ามองจากข้างในเนี่ยมันจะสว่างกว่าครับผม แล้วก็ขับสบายมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ทาง Prodrive พามาชม Porsche อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูแล้วสนใจเกี่ยวกับของแต่งต่างๆนะครับ แล้วก็ฟิล์ม MIDAS เนี่ยติดต่อทีมงานของเราได้เลยนะครับด้าน LINE แอดด้านล่าง @prodrive นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง Prodrive Bangkok ผ่านทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ชื่อว่า Prodrive Shop นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ